เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้พบกับผมครับนายกล้วยหอมชอบสปิริตช่องวัยรุ่นสล็อตนั่นเองนะผม มา กลับมาคิดถึงกันหน่อยนะผมกับสาวถ้ำนั่นเองนะผมกับงบ หนึ่งพัน นะ จัดกันไปเลย bet แปดสิบ โอเคเอาสักพันหมุนแล้วกันโอเคครับจัดไปเลยครับกด turbo mode ไปเลยนั่นเองนะผม ก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับไม่งั้นจะเป็นหวัดแบบผมนะครับผม เมื่อวานนี้คือเป็นหวัดนอนแอ่งไปเลยนะผมเลยไม่ได้มาแบบทำคลิปนั่นเองนะครับผม ไอ้เหี้ยแต่เข้าฟรีเกมเหรอ ขอร้องละขอร้องละไอ้เหี้ยเข้าด้วย โอ้ยห้าหมุน มันเกินไปพี่ชาย ไอ้เหี้ยโอ้โหโอเคครับก็จัดไปเลยครับอย่ารีรอนะครับผมก็ตามช่วงเวลาการแตกนะครับของกลุ่ม Lucky All Time นะครับ เหมือนเดิมนะผมสำหรับคนที่อยากเข้ากลุ่มนะครับหรือเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับก็ลิงก์ก็อยู่ด้านใต้คลิปเลยนั่นเองนะครับผม อย่ารอช้านะครับจัดกันได้เลยนะครับผมไป ไอ้เหี้ยขอร้องละ กำไรสามร้อยแล้วเฮ้ยโอเคสวย วิเคขอเคช่องแรก ขอเคช่องแรกขอเคช่องแรก โอ้โห ไอ้เหี้ยวายสองช่องนี้ก็ล้างล้างทั้งกระดาษไอ้เหี้ยสามพันสองร้อยบาทไอ้สัตว์ เปิดนี้ได้เลิกปะเนี่ยไอ้เหี้ยมาเร็วเกินไปหรือเปล่า ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมาอย่างเร็วนะ ไอ้เหี้ยทุนพันหนึ่งกำไรหกพันแปดว่ะ มันเอาว่ะมันมาว่ะไอ้เหี้ยมันมาว่ะ <coughs> โทษทีครับ <coughs> ขออภัยด้วยความไม่สะดวก <laughs> กำลังตกใจไอ้เหี้ยกำไรหกพันแปดไอ้เหี้ยมายังไงยังงงๆอยู่นะ โอเค ไหนแต่มันก้ำกับกึ่งๆนะ ในนี้ขอขออนุญาตแบบ เดี๋ยวขออนุญาตแบบต่ออีกอีกนิดหน่อยแล้วกันมันก้ำกึ่ง แปดพัน นะผมถ้า ถึง แปดพัน ผมพักแต่ถ้าแบบ ลงมาสักเหลือ หกพันห้าร้อย ผมก็พักเหมือนกันนะเดี๋ยวมาลองดูกันสักหน่อยนะครับผม ไปเลยสักสามสิบเอ็ดเนี่ย โอเคสวยงามหน้าเขียวช่องสองหน้าเขียวช่องสองโอ้โห ไม่มาให้เลย มันได้อย่างนี้สิอีกสอง ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านที่เข้ารับชมด้วยนะผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมอีกเช่นเคยนะผมกับช่องช่องนี้นะครับผม โอเคสวย J J สวยได้ Y ช่องสองมา บักสเกเตอร์มามา come on บักสเกเตอร์ โอ้ยบักสเกเตอร์มาตกมาให้เลยบักสเกเตอร์เนี่ย สิบได้ว่าขันบ่ตกมาเนี่ยก็บ่เอาแล้วล่ะผมว่านะ แม่งบ่ตกบ่ไหลบ่หยังให้เลยเอาจบจบสามสิบหมุนนี่ผมว่าผมพอเลยแล้วกัน ไม่ควรโลภนะผมไม่ควรโลภจบสามสิบหมุนนี่ผมพักเลยแล้วกันเนี่ยเหลือสองหมุนเนี่ย โอเค โอเคผมก็สำหรับวันนี้ผมนายกล้วยหอมชอบสปินก็ขอจบการเล่นแต่เพียงเท่านี้นั่นเองนะผมทุนพันหนึ่งนะกำไรห้าพันแปดนะควรถอนได้แล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมสวัสดีครับ